น้ำเย็นมากเลยครับ
พอเราจัดแจงนำของเข้าเต็นท์เรียบร้อยก็พักขาสักครู่นะครับ แล้วเราก็ออกเดินเลยนะครับ
ทำไมคือ มา
เราเดินขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะครับ เราจะมาเจอตรงลานจอดฮอลล์นะครับ แล้วเราก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ
ลานฮอลล์ครับ
เดินตรงขึ้นเนินลงเนินไปอีกสักพักหนึ่งครับ แล้วเราก็จะพบจุดชมวิวครับ ตรงนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับแคมป์นะครับ
ตอนนี้กำลังเดินกลับนะครับ
พอเราเดินกลับมาถึงแคมป์นะครับ เราก็เริ่มลงมือทำอาหารค่ำนะครับ
โอ้โหนี่หมอกเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่เห็นเลย
ไม่ได้ไม่ร้อนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ อีกวันหนึ่งวันที่เราจะเดินทางกลับนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วของอีกของอีก พอละพอละ
จึงนำไปเลย ระหว่างทางนะครับ ก็อีก50 เมตร ไปยืนตรงแง่งหมา เนี่ย แพนเค้กเมื่อคืนหอนแน่เลยเนี่ย
เปาะแปะยุงเยอะด้วยนะ
พอมาถึงแต่บ่ายสอง
พอมาถึงแต่บ่ายสอง
เมนู9 10 11 11นะ11ห้อง โอ้ เนี่ย อันนี้ห้องผู้หญิงครับ
น้ำ โอ้น้ำใส ใสเลยใสเลย มีต้นพริก
เอานะครับ
ที่สะพายมาใส่ไปนี้ด้วยไม่สะพายนะ
เดี๋ยวพี่เขาได้ตังค์น้อย
รวม32 โลก็เป็น
มีกาแฟมาม่าโอวัลติน
800 ครับ
น้ำเปล่า
จ่ายเลยก็ได้ครับ
นี่มันลงไปถึงเราจะลงไม่ถึงไง ไม่ต้องรอ
มีเป๊ปซี่เย็นๆนะครับเพราะพี่เขามีตู้เย็น
53 โล
มีเตา มีแก๊สนะ มีน้ำมันด้วยนะ
หักไหมคะนะไม่น่าหัก
ครับตอนนี้เวลา 11:16 ก็กำลังจะเดินลงครับ ตอนนี้สวยมากเลยครับ กิ่งแผ่แบบ สวยลูกหาบแล้วครับเดี๋ยวเลยบอกขอถ่ายมุมนี้หน่อย หอของเราเองครับ มาถึงจุดชมวิวตอน บ่ายโมงครึ่งครับ 3:15นะครับ เรามาถึงแล้ว จุดวางไม้เท้าอีกจุดหนึ่ง เรามาถึงทางเข้าเรียบร้อย เย้เสียงเฮ้สิ เสียงไม่เฮ้หน่อย เสียงเฮ้ไหม ถึงแล้วครับ ตรงพระครับ ถึงศาลแม่ย่าไหว้พระก่อน เสียงไหว้พระตรงนี้ก่อน